หน่วยอาหารดีมีประโยชน์ เรื่องรสชาติอาหาร นักเรียนคะ นักเรียนรู้หรือเปล่า การรับรู้รสชาติของอาหารนั้น จะมีอวัยวะไหน เป็นตัวรับรู้รสชาติได้ บอกคุณครูกันมาหน่อยสิคะ หากใครตอบว่า ลิ้น เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ มาพบกับคำคล้องจอง ลิ้นดีมีประโยชน์ ลิ้นนั้นดีมีประโยชน์ บอกคุณและโทษรสชาติอาหาร ลิ้นนั้นดีมีไว้สื่อสาร พูดจอสำราญ อาหารอร่อยเอย ลิ้นนั้นดีมีประโยชน์ บอกคุณและโทษ รสชาติอาหาร ลิ้นนั้นดีมีไว้พูดสื่อสาร พูดจอสำราญ อาหารอร่อยเอย เพราะลิ้นเป็นอวัยวะรับรสชาติ แต่นอกจากลิ้นแล้วยังจะมีช่วงของเพดานปาก คือด้านบนของช่องปาก ลำคอของเรา ก็สามารถรับรู้รสชาติได้ คุณครูมีคลิปวิดีโอรสชาติอาหารมาให้นักเรียนได้ชม แล้วหลังจากนั้นนักเรียนบอกคุณครูนะคะว่ารสชาติอาหารมีรสชาติอะไรบ้าง
โอเค มาดูเมนูที่หนึ่งนะครับเป็นเมนู
มาเริ่มจากภาพแรกค่ะ ภาพนี้คือ
ถั่วอบเกลือนะครับ ซึ่งจะมีความเค็มนะครับ
ถั่วถูกต้องแล้วค่ะ ถั่วที่นำมาคลุกกับ
ความเค็มนะครับ รสเค็ม
เมล็ดเล็กๆสีขาวๆเป็นเครื่องปรุงในครัวของเรา
ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า salty
นักเรียนคิดว่านำไปคลุกกับอะไรคะ
salty นะครับ S A L T
แต่ถ้าคุณครูอธิบายเพิ่ม
Y salty
รสชาติของเม็ดสีขาวๆนี้
แปลว่ารสเค็มนะครับ
มีรสเค็ม
คำว่า salty ก็มาจากคำว่า salt
นักเรียนจะตอบว่านำไปคลุกกับอะไรคะ
ที่แปลว่าเกลือนั่นเองนะครับ
ถูกต้องค่ะนำถั่วไปคลุกกับเกลือ รสชาติของมันก็จะเค็มใช่ไหมคะ
ต่อมานะครับ
ภาพต่อมา
เป็นเมนูเครื่องดื่มนะครับน้ำเสาวรส
ผลไม้อะไรคะ ที่อยู่ในแก้วใบนี้
ซึ่งจะมีรสเปรี้ยวนะครับ รสเปรี้ยวนะครับ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า
นำมาผ่าแล้วก็ตักใส่แก้วใบนี้ หากเราชิมรสก็จะมีรสชาติคือ
sour sour นะครับ
เปรี้ยวถูกต้องค่ะ
S O U R sour
เค็มเปรี้ยวแล้วนะคะรสชาติต่อไปมาดูกันค่ะ
แปลว่ารสเปรี้ยวนั่นเองนะครับ เมนูที่สามนะครับเป็นคัพเค้กนะครับ
ขนมที่เด็กๆชอบเลยคืออะไรคะ
ซึ่งมีรสหวานนะครับ
เค้กคัพเค้ก ขนมประเภทนี้รสชาติจะให้ความรู้สึก
รสหวานภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า
รสชาติเป็นยังไงคะ
sweet
หวาน
Sweet
ถูกต้องค่ะ
นะครับ S W E E T sweet
หวานอาจจะมี กลิ่นหอมเพิ่มเติมมาด้วย
นะครับ แปลว่า
นะคะ
รสหวาน
ความหอมจากเค้ก ความหวานจากเค้ก
เมนูถัดมานะครับเป็นส้มตำซึ่งจะมีความเผ็ดร้อนนะครับ
แป้งน้ำตาลต่อมาค่ะ ส้มตำใช่ไหมคะ
คำว่าเผ็ดนะครับในภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า
ส้มตำ หากพูดถึงรสชาติ จะให้รสชาติอะไรคะ
spicy spicy
เปรี้ยว
S P I C
ใช่ ค่ะเปรี้ยว แต่ถ้าเกิดเป็นความเผ็ด
Y spicy แปลว่าเผ็ดนะครับ
จะเป็นความรู้สึกนะคะ
โดยสามารถใช้
เผ็ดไม่ใช่รสชาติ แต่เป็นความรู้สึกที่เผ็ดจี๊ด
คู่กับคำว่า hot นะครับ เป็น hot and spicy นะครับ
เผ็ดจี๊ดแบบนี้เลยนะคะ
hot
เผ็ดร้อนเผ็ดจี๊ดเลยนะ
H O T hot
คะ ส้มตำให้รสเปรี้ยว
นะครับไม่ได้แปลว่าอากาศร้อนนะครับแต่ว่า
อาจจะมีรสเค็มบ้างจาก
บอกถึงรสชาติว่ามีความเผ็ดร้อนนะครับ
ตัว ปูสีดำใช่ไหมคะ
เมนูต่อมาเป็นมะระนะครับ
ต่อมารสชาติต่อมาเป็นผักชนิดหนึ่งค่ะ
มะระจะมีความขมนะครับรสขม ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า
นักเรียนรู้หรือเปล่าว่านี่คือผักอะไร
bitter
บางคนก็รู้จัก
นะครับ
บางคนก็ไม่รู้จักนี่คือ
bitter B I T T E R
มะระค่ะนักเรียน
bitter นะครับแปลว่า
มะระจะให้รสชาติขม
รสขมนะครับ
ต่อมาแกงในถ้วยนี้นักเรียนคิดว่ารสชาติของมันจากการดูสีของน้ำ
เมนูถัดมานะครับเป็นซุปถั่วงอกนะครับ ซึ่งดูหน้าตาแล้วก็จะ
ดูส่วนประกอบแล้วรสชาติน่าจะเป็นยังไงคะ
ดูจืดๆนะครับไม่ค่อยมีรสชาตินะครับสำหรับคำว่ารสจืดนะครับ
รสชาติจืดซึ่งแกงในถ้วยนี้เรียกว่าแกงอะไรคะ
ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า bland
แกงจืดถั่วงอกถูกต้องค่ะ
bland นะครับ B
นักเรียนคะ รสชาติของอาหารจะมีด้วยกันคือ รสหวาน รสจืด รสเค็ม รสเปรี้ยว รสขม ส่วนความเผ็ดนั้นเป็นความรู้สึกค่ะ ที่เผ็ดร้อน เผ็ดเผ็ดเผ็ด คือความรู้สึกค่ะ ต่อไปเราจะแบ่งตามประเภทของรสชาติอาหารกันค่ะ เริ่มด้วย รสหวาน มาดูสิคะ รสหวานนอกจากคัพเค้ก เมื่อกี้ที่เราดูคลิปวิดีโอไปยังมีอาหารอีกมากมายเลยค่ะ ที่ให้รสชาติหวาน อร่อย ถูกใจนักเรียน มาเริ่มกันความหวานได้มาจากไหนคะ ได้มาจาก ความหวานของอ้อย น้ำผึ้ง น้ำตาลทรายในครัว นี่ก็ให้ความหวานนะคะ ความหวาน ภาพนี้คืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ไอศครีม ขนมไทย ขนมเค้ก ผลไม้ ต่อไปรสชาติของอาหารที่มีรสเค็ม รสเค็มนั้นถ้าเกิดเราเข้าไปในครัว เราก็จะเห็นเลยค่ะว่ามีเกลือ น้ำปลา ซอสปรุงรส แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีอะไรเอ่ยลูกกลมๆสีขาว เนื้อในเป็นสีแดงส้ม ไข่เค็ม แล้วก็ ต่อมาค่ะ เนื้อปลาถ้าเกิดนำไปหมัก นำไปคลุกเคล้ากับเกลือก็กลายเป็นปลาเค็ม นั่นเองนะคะ นี่คืออาหารที่ให้รสเค็ม ต่อไปรสชาติขม ในแก้วนี้ทุกคนรู้จักกันดีเลยค่ะ คืออะไรคะ ใช่ค่ะ กาแฟ ที่ให้รสชาติขม อีกอย่างหนึ่งเป็นพืชค่ะ เป็นพืชที่ให้ความขม นักเรียนอาจจะไม่รู้จักนะคะ นี่คือบอระเพ็ดค่ะ ความขมผ่านไปต่อมาความจืดค่ะ ความจืดหรือชิมแล้ว รสชาติอื่นไม่โดดเด่น มาดูกัน ก็จะอยู่ในผักหลายๆอย่างรวมถึงอาหารในถ้วยนี้คืออะไรคะ แกงจืดถูกต้องค่ะ ไม่ไม่เปรี้ยวไม่หวานไม่เค็ม เป็นรสจืดนะคะ รสชาติเปรี้ยว มาดูภาพกันค่ะ มีอะไรบ้างคะ เริ่มจาก นมเปรี้ยว แล้วก็ผลไม้ล่ะคะ ผลไม้มีอีกมากมายเลย แต่คุณครูขอยกตัวอย่างมา มีส้ม องุ่น มะขาม ต่อมาเป็นผักค่ะ ผักก็เป็นมะนาว ต่อมานอกจากรสชาติจะมีความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีคือความเผ็ด ความเผ็ดนี้นะคะ จะได้มาจากนอกจากภาพพริกแล้ว ก็จะมีความเผ็ดในส่วนของอาหารต่างๆนะคะ นักเรียนบางคนก็ไม่ชอบทาน เพราะว่าทำให้เราร้องไห้น้ำตาไหลได้ แต่จริงๆแล้วความเผ็ดก็มีประโยชน์นะคะ รับประทานเผ็ดเล็กๆ เผ็ดนิดหน่อย จะทำให้การทานอาหารของเราอร่อยมากขึ้น ก่อนจบลงไปอาหารทุกอย่างมีคุณค่าต่อร่างกายและมีรสชาติที่อร่อย เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ และนักเรียนคะ รับประทานอาหารให้ครบสามมื้อก่อนนอนแปรงฟันด้วยนะคะ คุณครูไปก่อนค่ะ